สวัสดีครับผม เจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะครับ อาจจะเป็นบรรยากาศเดิมๆนะครับผม ตอนนี้ก็ยืดเส้นยืดสายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ พระอาจารย์ก็มารักษาที่นี่ด้วยนะครับ เป็นเส้นในซะด้วยนะครับ พระอาจารย์ เมื่อกี้นี้ก็ยืดเส้นยืดสายไป 15 นาทีนะครับ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ ในการยืดเส้นครับผม ต่อไปก็จะให้ประคบน้ำแข็งนะครับ ก่อนเข้าห้องนะครับ ก่อนเข้าห้องรักษานะครับ ก่อนเข้าห้องรักษา ก็จะให้นอนประคบน้ำแข็งก่อนเป็นเวลา 45 นาทีนะครับ จะได้ดูดเส้นนะครับ ดึงเส้นให้ฟูขึ้นนะครับ การประคบน้ำแข็งเป็นการดึงเส้นให้ฟูขึ้นนะครับ การดึงเส้นให้ฟูขึ้นนะครับ ผู้ป่วยหลายๆคนนี่ชอบนะครับ อยู่กับน้ำแข็ง ชอบนะครับ บางท่านบอกโอ้อยู่กับน้ำแข็งนี่มีความสุขนะครับ อินเลยนะครับ บางท่านนี่ใช้เวลาช่วงนี้นะครับ นอนหลับเลยนะครับเคลิ้มเลยนะครับ น้ำแข็งนี่ก็มีประโยชน์นะครับ รักษาอาการระบมรักษาเส้นให้ฟูขึ้นนะครับ ดึงเส้นให้ฟูขึ้น ดึงเส้นให้ฟูขึ้นนะครับ ช่วยรักษาเส้นดึงเส้นให้ฟูขึ้นนะครับ รักษาอาการระบม รักษาอาการบอบช้ำนะครับ รักษาอาการบอบช้ำ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ เก็บมาฝากกันนะครับ ผมที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จะมีทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับ แวะเวียนเข้ามานะครับผม จะมีทั้งคนเก่าคนใหม่แวะเวียนเข้ามาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ เป็นคลิปแรกของผมเลยนะครับ เพราะว่าเปิดเพจครับ ถ้าเปิดเพจเนี่ย ผมจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับ เพราะว่า ต้องอยู่กับเพจตลอดครับ อยู่กับเพจตลอด บางทีนั่งกินข้าวไปด้วยตอบไปด้วยนะครับ นั่งกินข้าวไปด้วยตอบไปด้วยครับผม บางทีไปห้องน้ำต้องเอาโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ ตอบในห้องน้ำเลยครับ บางทีนั่งออกกินข้าวข้างนอกก็ต้องเอาไปด้วยไปไหนไปกันครับ อยู่กับเพจนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ เราเป็นคนของประชาชน เลยถือโอกาสช่วงนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ เพจเริ่มซาแล้วนะครับ เพจเริ่มซาก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ดู สักหน่อยนะครับ บรรยากาศมาให้ดูสักหน่อย ก็ทั้งหมดก็ 10 11ขุนพลนะครับ 11 12ขุนพลที่เหลืออยู่กับเรานะครับ ที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่นี่นะครับ ที่รักษาตัวอยู่ที่นี่นะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ บางท่านก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ซึ่งบางท่านก็จะได้กลับบ้านก็ดีใจด้วยนะครับ อาการดีขึ้นแล้วนะครับ อาการดีขึ้นแล้วนะครับ อาการดีขึ้นแล้วก็จะได้กลับบ้านนะครับ อาการดีขึ้นก็จะให้กลับบ้านนะครับคุณหมอบอกว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็จะให้เดินทางกลับบ้านได้นะครับ จะให้เดินทางกลับบ้านได้ ซึ่งก็จะ นัดมาอีกทีหนึ่งเพื่อเช็คอาการนะครับ เพื่อเช็คอาการ เพื่อเช็คอาการอีกครั้งนะครับ ก็จะประมาณ 1 หรือ 2 อาทิตย์นะครับ ก็จะได้มาเจอกันใหม่
พี่ธนง
จะได้มาเจอกันใหม่นะครับ
เส้นเจ้าไปยืด
ยืดบนนะ
คือดื้อค่ะ
เฮ้
หานอนก็ต้องแข็ง
เฮ้พี่ธนงบอกขอนิดนึงนะ ธนงกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับช่วงนี้ครับ คุณหมอให้งดก่อนนะครับ นอนพี่นอนนอน <laughs> นอนนอนนอน นี่ ช่วงนี้ก็อาจจะ รีแลกซ์นะครับ บางท่านก็จะหลับตามที่ผมได้บอกนะครับ บางท่านก็จะหลับเลยนะครับ บางท่านก็นั่งดูละครนอนดูละครไปครับ สุดแต่ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วแต่ถนัด แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ลักษณะก็จะนอนคว่ำแบบนี้นะครับ นอนคว่ำทุกคนครับผม นอนคว่ำทุกคนเลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับผม อยากจะเข้ามารักษานะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยถามมาได้เลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาครับ ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยว่าอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะครับ หรือว่าเบอร์ติดต่อนะครับ สามารถทักเข้ามา คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ นี่ ที่นี่เราจะมีที่พักนะครับเหมือนอย่างที่เห็นนะครับนี่เป็นห้องพักของผู้ป่วยที่เดินทางมารักษาที่นี่นะครับก็จะพักที่นี่เลยสำหรับ ผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอาการหนักต้องรักษาหลายวันนะครับ ก็จะให้พักรักษาตัวอยู่ที่นี่ซึ่งบางท่านก็สามารถเดินทางไปกลับได้นะครับ บางท่านก็สามารถเดินทางไปกลับได้บางท่านก็อยู่ใกล้หรือว่าอาการหนักก็จะนอนอยู่ที่นี่เลยนะครับ ก็จะมีเตียงให้คนละเตียงนะครับพัดลมคนละตัวที่นอนหมอนมุ้งมีทีมงานดูแลตลอดนะครับ เสื้อผ้าไม่ต้องซักนะครับกับข้าวไม่ต้องซื้อนะครับที่นี่จัดให้หมดครับ เรามีหน้าที่ใส่มีหน้าที่รักษา อย่างเดียวนะครับ กินนอนรักษายืดเส้น ซ่อมตัวเองนะครับ มีหน้าที่แค่นั้นนะครับ มีหน้าที่แค่นั้น ก็จะเป็นห้องพักห้องใหญ่เลยนะครับ ทั้งหมดก็ 20 เตียงนะครับ ข้างหลังผมด้วยนะครับผม ข้างหลังผมด้วย ซึ่งจะเห็นเป็นบางคลิปนะครับ จะได้เห็นเป็นบางคลิปนะครับ นี่นะครับร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ส่วนสนใจที่จะเข้ามารักษานะครับ สามารถทักเข้ามาได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ